หายไปไหนมา1เดือนแล้วเราได้ไปฉีด วัคซีน Pfizer มา จะรู้สึกแบบปวดแขนมากๆนะคะ นี่เราได้ dropper มาใหม่นะคะ พอทำอะไรแล้วมันจะรู้สึก เหนื่อยๆอะค่ะ สวัสดีค่ะ Butterfinez ASMR นะคะ ก็ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปมา เดือนกว่าๆนะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราจะออกมาพูด แบบด้วยเสียงแบบนี้นะคะ อาจจะเรียกว่าออกมาบ่นก็ได้นะคะ ก็คือจะมาพูดว่า หายไปไหนมา1เดือน แล้วก็ พูดเรื่อยเปื่อยรวมไปถึงพูด แพลนในอนาคตด้วยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มที่เรื่องแรกนะคะ จริงๆก่อนที่เราจะหยุดเราก็ได้มีการบอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะใน Instagram นะคะ แล้วเราก็ ว่าเรามีสอบ ปลายภาคนะคะ สอบปลายภาคก็คือมันค่อนข้างจะ ยุ่งนิดหน่อย แล้วก็ หลังจากสอบเสร็จนะคะ ก็ เราใช้เวลาหลายประมาณ2อาทิตย์นะคะ ในการสอบปลายภาค แล้วก็ เรามีไปสอบทุนอะไรพวกนี้มาด้วยนะคะ โอเค เล่าถึงเรื่องสอบปลายภาคก่อน คือทุกคนอาจจะรู้ใช่ไหมคะว่าเรียนออนไลน์มันค่อนข้างจะน่าเบื่อ ซึ่งพอ เราได้สอบปลายภาคอะไรเงี้ยมัน พอเราเรียนออนไลน์มากๆอะค่ะ เราก็เริ่มรู้สึกว่า เรา หมดไฟขึ้นมา แล้ว พอเราหมดไฟใช่ไหม ความรู้สึกมันจะแบบอยากทิ้งทุกอย่างไปหมดเลยอะ แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนะคะ มีพยายามทำคลิปอยู่ เราก็ได้นั่งลิสต์พวก คลิปที่เราอยากจะทำ แต่พอทำเข้าจริงๆอะ คลิปมันค่อนข้าง ไม่มีคุณภาพอะค่ะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราลบทิ้งออกไป เพราะว่าเราไม่อยากอัพคลิปที่แบบ ทำลวกๆ แล้วมัน ไม่ได้คุณภาพ เราก็ตัดสินใจลบทิ้งไป หลังจากนั้นนะคะ เราก็ ไปสอบทุนมานะคะ เป็นทุนไปมหาลัยญี่ปุ่นนะคะ เราผลออกมาก็คือเราได้ทุนนะคะทุกคน แต่ว่าเรามีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะสละสิทธิ์นะคะ แล้วก็สอบเข้าที่ไทยแทนนะคะ ซึ่งส่วนตัวเราก็ค่อนข้างเสียดายนะคะ เสียดายมากๆที่ไม่ได้ไป เพราะว่าเราเองก็อยากไปญี่ปุ่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ อยากไปเรียน อยากไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองอะไรเงี้ย แต่ว่าคือพอมันมีปัญหาแล้วมันก็ต้องไว้คราวหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเสียงไปด้วยนะคะ อันนี้เราได้ dropper มาใหม่นะคะ ช่วงที่ผ่านมาเราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนะคะ เพราะว่าเหมือนอยู่ในสภาวะหมดไฟ แล้วก็นอนเยอะๆ เพราะว่าพอทำอะไรแล้วมันจะรู้สึกเหนื่อยๆอะค่ะ มันจะเหนื่อยแบบเหนื่อยโดยไม่มีสาเหตุ คือพอจะทำนู่นทำนี่แล้วแบบงานมันก็ไม่มีประสิทธิภาพอะค่ะ ทุกคนเก็ตไหม พอเราหลังจากได้ทุนแล้วเราก็มาตัดสินใจเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ย ก็ผลออกมาว่าเราก็เหมือนไม่พร้อมอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยโทรไปสละสิทธิ์กับเขา แล้วก็บอกเขาว่าให้คนที่พร้อมไปแทนดีกว่านะคะ ก็เราคิดว่าการสละสิทธิ์ครั้งนี้ การติดครั้งนี้มันก็อาจจะเป็นสาเหตุของอีกอย่างหนึ่งของการหมดไฟของเรานะคะ มันเฟลอะไรเงี้ยมากๆ แต่ว่าเรามีเพื่อนพี่ที่คอยให้กำลังใจอยู่เสมอนะคะ แล้วก็มีทุกคนรอบตัวเราให้กำลังใจเราก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ใช่ๆวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ วันที่ 10 เราได้ไปฉีดวัคซีน Pfizer มาเนี่ยอันนี้คือรอยจิ้มเข็มนะคะ เราไม่ได้ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปอะไรตอนฉีดวัคซีนมาเลยนะคะ แต่ว่าหลังจากฉีดมาค่ะ มันจะรู้สึกแบบปวดแขนมากๆนะคะ แล้วคือ ตรงนี้มันจะปวดไปทั้งแขนเลยค่ะ ซึ่งหลังจากฉีดนะคะ เราก็กินยาพาราแก้ไข้แก้ปวด แล้วก็นอนพักผ่อนซึมประมาณ 2 วัน <laughs> ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็หลังก่อนหน้านี้เราก็มีขายของเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นขนมค่ะ ขนมไดฟุกุ เป็นขนมเดียวที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันก็มันโอเคนะอะไรเงี้ย จริงๆเราอยากขายขนม นานแล้วค่ะ แล้วก็เพิ่งมาได้มีโอกาสตอนช่วงปิดเทอมนี้ แต่ว่ามันค่อนข้างจะมีปัญหาเพราะว่า คนที่ซื้อมันส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนๆของเรา ซึ่งพอปิดเทอมใช่ไหมคะ เพื่อนๆหลายคนก็บางคนบ้านอยู่ไกลมาก แล้วก็เลย มีปัญหาเรื่องการขนส่งนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็โอเคนะคะ ได้ทำขนม เราเป็นคนชอบทำขนม มากๆนะคะ อยากได้ เตาอบสักอันหนึ่ง ไว้ที่บ้าน เราคงจะทำขนมทั้งวันเลย เราชอบทำอะไรที่มันแบบ ใช้แบบความอดทนสูงๆอะไรเงี้ย ซึ่งพอมัน เป็นขนมออกมาเนี่ยค่ะ เราก็ชอบตกแต่งนู่นนี่นั่นมันเข้าทางเรามากนะคะ ถึงแม้ว่า บางทีเราก็จะแบบเหนื่อยในการทำอะไรเงี้ยบ้างแต่ว่า พอได้ทำขนมอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราตัดสินใจว่าเราจะกลับมาทำ ASMR เหมือนเดิมแล้วนะคะ ส่วนคอนเทนต์ในอนาคตเราก็อยากจะทำเป็นแบบ ก็ประมาณเดิมนะคะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวาก็ยังคงเป็น เนยเหมือนเดิม คือคอนเทนต์เนยจะเป็นแบบ ASMR เป็นหลักใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็น ASMR ที่ ไม่ว่าจะเป็น role play หรือว่าจะเป็น ASMR แบบเสียงเฉยๆ หรือว่ามาทำอะไรไร้สาระก็จะยังคงเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของเดือนนี้นะคะ เนยก็มี preparation สำหรับวันฮาโลวีน ไว้เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าคิดไว้ว่าจะเป็น คลิป ASMR ที่ดี ขอพูดถึงวัคซีน Pfizer ต่อได้ไหมคะ ก็คือ เราครั้งแรกที่เราได้ยินว่าเราจะได้ฉีดวัคซีน Pfizer คือเราลงทะเบียนทันทีเลยค่ะทุกคน ลงแบบ ฉีดจ้าฉีดจ้าอะไรเงี้ย แล้วคือ มันก็มีดราม่าเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เรื่อง วัคซีนPfizer นักเรียนนะคะ เป็นแฮชแท็ก ใน Twitter ในส่วนของเราเองนะคะ เราค่อนข้างที่จะ ไม่รู้สิ คือเราเข้าใจนะคะว่าการตัดสินใจที่จะฉีดหรือไม่ฉีดมันเป็นสิทธิ์ของคนใดคนหนึ่ง แต่ว่า คือพอมันอยู่ในบริบทประเทศที่ หลายคนออกมาเรียกร้องเพื่อที่จะได้วัคซีนตัวนี้ แต่พอได้มาปุ๊บก็มีคนออกมาบอกว่าไม่อยากฉีดไม่อยากฉีด ทั้งที่ บุคคลที่เป็นเป้าหมายจะได้แบบ คือเขาต้องการฉีดเพื่อที่จะได้เปิดเรียน แต่ว่าออกมาบอกว่าไม่ฉีดไม่ฉีดอย่างเงี้ย มันเหมือนกับเป็นการ มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำอะค่ะ แต่พอมันเป็น Pfizer คือมันเป็นวัคซีนที่ดีกว่าอยู่แล้วนะคะ อาจจะไม่ได้เข้ากับทุกคนได้ แต่เราคิดว่ามันเป็นวัคซีนที่สามารถฉีดได้ในเด็กช่วงอายุสำหรับวัยเรียนก็ อยากให้คนที่ตัดสินใจจะไม่ฉีดหรือว่าอะไรก็ให้ลองคิดทบทวนดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เราก็ไม่ได้มีอะไรมาพูดมากแล้วนะคะ อันนี้เป็นถุงเก็บความเย็นที่เราซื้อมา ใช้กับ ไดฟุกุของเรานะคะ แล้วก็เราสั่ง ไอซ์แพ็คมานะคะ เอามาแช่น้ำแข็ง แล้วเวลาจะส่งเราก็จะใส่ไอซ์แพ็คไปให้ในกล่องนะคะ มันเป็นการลด ต้นทุนสำหรับคนที่ไม่อยากส่ง ควบคุมความเย็นนะคะ นี้เขาจะมี ผงอะไรสักอย่างอยู่ เราจะให้ดู คือพอมันใส่น้ำไปอะค่ะ ใส่น้ำไปช่องนี้ มันเป็นถุงสุญญากาศหรือว่ายังไงเราไม่แน่ใจอะ แต่ว่าพอเราเทกลับมา น้ำมันจะไม่ออกมาฝั่งนี้ค่ะ มัน Amazing มาก คำแนะนำในการรับประทาน หากได้รับขนมแล้ว ให้แช่ตู้เย็นเพื่อให้ขนมเซ็ตตัวประมาณ 10-15 นาที ไดฟุกุเป็นขนมที่ควรกินเมื่อทำเสร็จให้ไวที่สุด หากแช่ตู้เย็นจะมีอายุ 2-3 วัน หากอยู่ในอุณหภูมิห้องจะมีอายุ 1-2 วัน สามารถไปติดตามได้ที่ IG นี้นะคะ Stroji ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาเพียงเท่านี้นะคะไว้จะมาอัพคลิปใหม่เร็วๆนี้นะคะ จะเป็นคอนเทนต์แบบที่เราอยากทำมานานแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังรออยู่ แล้วก็ยังมาคอยให้กำลังใจใน Instagram หรือว่ายังมาคอยคอมเมนต์อยู่นะคะวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีนะคะ Good night. おやすみなさい。